อย่าง ในหมอฟื้นฟูเนี่ยเราก็จะหรือคิดว่าในในนักกายภาพหรืออะไรอะที่ถ้าเขาเข้าใจตรงนี้เขาก็จะอธิบายเขาก็จะต้องแนะนำคนไข้ค่ะว่าคนไข้จะต้องกลับไปปรับเปลี่ยนท่าทางกลับไปปรับพฤติกรรมออกกำลังกายเพื่อเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อบริเวณบริเวณแกนแกนกลางของของร่างกายอะค่ะเช่นแบบกล้ามเนื้อด้านหลังอย่างเงี้ยค่ะ คนที่สมมติว่าอาจารย์หน้ายื่นใช่ไหมคะเวลาหน้ายื่นกล้ามเนื้อแถวเนี้ยก็จะก็จะตึง
อืม
อ่ะก็ต้องยืดด้านนี้แล้วก็สร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออีกด้านตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีท่าเฉพาะไป
ที่ถามทางแก้ทั้งหมดสารภาพคุณผู้ชมคือ ไล่ทำมาหมดแล้ว <laughs> คือ
<laughs> อาจารย์นี่เป็น เป็นปัญหาด้วยค่ะเพราะอาจารย์ทำงานแบบพวกออฟฟิศเยอะอ่ะค่ะ
คือ ใช่แล้วเป็นหนักมากเป็นทุกอย่างที่ถามมาคือไล่ทำมาแล้วบางทีอ่ะเราดูโซเชียลเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะบอกว่าฉีดอันนี้แล้วแบบโอ๊ยหายเลยอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ได้เป็นแบบยาวิเศษขนาด
ถึงถึงขนาดไปฉีดเหมือน